รู้จักคำนำเรื่อง ภาษาพาที ป.2 บทที่ 6 คำศัพท์คำที่ 1 เสือ จาน ลิง แอบ ศร โหน พับ คลาน หมี ชะนี ที่นอน งานบ้าน แบ่งปัน ยอดไม้ ฮิปโป ยีราฟ นกขุนทอง สาธารณะ จระเข้ แท่ง น้อง ตอบ รับ ซน วน กลง เกลื่อน คลุม เสร็จ เสริม พอใจ น้ำใจ ท่าทาง บ้านเมืองนิ่งเฉย ผึ่งแดด ลูกชาย ลูกสาว ผ้าห่ม วัยรุ่น รักษา ตัดสิน กับข้าว เอ็นดู คำหยาบ ช่วยเหลือ ขยะ มารยาท